นะครับเป็นนิทานเรื่องเดียวกันนะครับแต่ว่ามันแตกต่าง ครับเพราะบางคนเนี่ย หยิ่งอีโก้สูง ทะนงตน นะครับก็จะมีไม่มีทางเข้าใจนิทานของ นิทานของแม่นางเอก นะครับคุณจะไม่มีทางเข้าใจหรอกนะครับทำไมแม่นางเอกถึงตั้งตัวเองว่าหนูรวย จะอวดความรวยหรือไง อวดว่าตัวเองเนี่ยนะครับนะมีวันนี้รวยเนี่ยก็เลยตั้งชื่อ ให้ตามตัวเองเนี่ยนะครับแม่นางเอกไหนก็ไม่รู้นะ นะครับก็เลยเปรียบเทียบประมาณตัวเองว่าเป็นหนูรวยใช่ไหมคิดอย่างนั้นใช่ไหม ใช่นะนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ครับประชดประชด นะครับเขาเรียกว่าประชด คือเมื่อก่อนเป็นจน นะครับเออก็หนูรวยไปซะเลยทำใส่แม่งซะเลยตั้งชื่อไปซะเลย เข้าใจปะเข้าใจปะ สวัสดีครับพรสวัสดีครับ นะที่เขาบอกเนี่ยเขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้ว่าคุณอิจฉาเขา นะครับในตอนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ว่าคุณอิจฉาเขาเลย นะครับแต่คุณมาอิจฉาเขาหลังจากที่ หนูดำเนี่ยเสียเสียคนรักไป นะคุณถึงมาอิจฉาเขาตอนเนี้ย นะเพราะว่าอะไรเฮ้ยเมื่อก่อนเคยดูถูกมันไว้ว่ามันจนอย่างนั้นเห็นไหมบ้านมันมีฝายบ้านอ่าไปกู้เอ่อไปผ่อนรถมือสองก็บ่ได้นะเพราะอะไรมันไม่มีหน้าตานี่ไงนี่ไงเข้าแผนเขาเก็บเลย นะครับนะสมองไม่ทันจริงๆ สมองไม่ทันจริงๆเลย นะครับไม่มีทางทันนะครับทั้งพ่อนางเอกและแม่นางเอกได้หรอก อาจจะบอกให้ถ้าอีโก้คุณและความอิจฉายังอยู่ในตัวคุณเนี่ย ผมจะบอกให้นะดูดำนะถ้าดูถ้าดูไอ้เรืองอยู่ดีนะ นะครับเออดูดำนี่คือนิทานนะ นะครับถ้าดูดำในนิทานเนี่ยเกิดมาดูไอ้เรืองเนี่ย นะครับไม่มีทางจะตามนะครับแม่นางเอกได้ทันหรอกเพราะคุณมันคิดสั้นๆคิดตื้นๆคนแบบคุณเนี่ยนะ นะครับคนอย่างไอ้เรืองเนี่ยนะครับมันเห็นมาเยอะมานักต่อนักแล้ว นะครับในโรงงานไหนก็มีคนประเภทนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วจุดจบเป็นยังไงรู้ไหม จะบอกอะไรให้นะ นะครับไอ้สิ่งที่คุณคิด กับคำพูดของคุณเนี่ย นะครับอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะดูไม่ออกเด้อ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะบอกให้
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดขาวนะคะ
สวัสดีครับไมค์แฟคทอรี่สวัสดีครับนะ ครอบครัวสัตว์นะครับนะ
มาดูสุเทพ
ครับเจ๊แมวสวัสดีครับ
มาดูสุเทพเล่านิทานให้เราฟังด้วยกันค่ะ
พี่มีกันสวัสดีครับนะ
สวัสดีนะคะ
น้ำอ่ะ
แล้วอย่าไปดู
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
อย่าลืมไปดูต้นฉบับของสุเทพให้เยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บอกมาหมด นะครับโอ้ยเก็บภาพไปด้วยนะ เก็บรูปภาพกันไปด้วยนะ แล้ววันวันที่เอ่อ ลูกหายเนี่ยทำไมไม่เก็บเอาไว้บ้างอ่ะ จะได้ไปตามหาถูก เออไม่มานั่ง รอเปิดรับบริจาค นะครับถ่ายพวกนี้ แหมเก็บไว้เป็นความทรงจำความทรงจำนะ นะครับแต่รีบเผาเสื้อผ้า ไม่เอาเสื้อผ้าเป็นความทรงจำเลยเหรอ นะครับเออมันต้องคนเรามันต้องเก็บเสื้อผ้าเป็นความทรงจำหน่อยดิครับเสื้อผ้าของลูกเราเอามันดองมันดมมันดมกลิ่นไงกลิ่นตัวลูกติดไงกลิ่นแป้งกลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นแป้งกลิ่นอะไรลูกมันต้องเอาไว้ดิ นะครับเออลูกมันเก็บไว้ความทรงจำถึงเสื้อผ้ารีบเผา
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้อยอุดรสกิจข่าวนะคะ
หนูดำหนูดำหนูดำนะนะครับนะ
มาฟังสุเทพเล่านิทานให้เราฟังด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับนะ ไอ้เจ้าสลีสวัสดีครับนะครับนะ
โอเคนะคะ
รองเท้าลูก
อย่าลืมไปดูต้นฉบับของสุเทพให้เยอะๆนะคะ
ถ่ายรูปรองเท้าลูกไปไงล่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะแม่น้อยก็ขอจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะ
นะครับนะ บอกแล้วตอบโต้คุณตอบโต้เขายิ่งรู้
กดไลค์กดแชร์ให้สุเทพด้วยเด้อไปดูต้นฉบับให้เยอะๆนะคะ
นะครับเขายิ่งเห็น นะครับเขายิ่งมองออก
ขอบพระคุณมากรักๆนะคะบ๊ายบายปุ้นปุ้น
นะครับ พี่นิกเปาสวัสดีครับ ผมจะหัวเราะดังนะ เดี๋ยวลุงบึงตกใจนะครับนะ ลุงแกป่วยนะครับแกป่วยนะครับแกขับรถไปชนแล้วก็ โดนผ่าสมองนะครับ อ่า ผ่าสมองข้างข้างขวาและข้างซ้ายก็ไม่รู้นะแต่อีกฝั่งนึงมันจะเป็นมันจะไม่มีแรงครับลุงบึงก็นั่งอยู่นั่นแหละครับ ลุงบึงนี่คืออะไรครับแกชื่อ ครับชื่อแลแหละแต่แต่เราเรียกตามลูกลูก ลูกสาวคนโตแกชื่อบึงก็เรียกลุงบึง ถ้าจะเรียกลุงพลเนี่ยต้องเรียกเออลุงลุงมนอะไรประมาณนี้นะครับลุงมนลุงมนอะไรประมาณนี้ต้องเรียกเขาจะเรียกตาม ตามลูกตามลูก ลูกลูกเราอะ แล้วมันจะถามมาอ่ะ พ่อน้องเส้นเล็ก มีลูกอยู่สามคน ครับคนโตชื่อก๋วยจั๊บนะครับคนที่สองชื่อเส้นหมี่ คนที่สามชื่ออะไร อ่าตอบมาแล้วนะครับเออเร็วตอบแล้วใครคำถามคำถามคำถาม ใครเครียดก่อนก่อนจะเข้าเรื่องเครียดสวัสดีครับน้องนา